สวัสดีจ้า อีสานใต้ทำกินมาแล้วค่ะ มื้อนี้สิพามาอัปเดต เบิ่งค้างบักถั่วเนาะ ค้างบักถั่ว ค้างบักแตง ค้างบักบวบเนาะ ใช้งบประมาณแค่สามสิบสี่สิบบาท ซื้อแต่เชือกเนาะค่ะ เชือกฟางเอามาเฮ็ด ไม้เราก็หาตัดเอาอ้อมอ้อมบ้าน ข้างข้างถนน ไม้กฐิน ไม้กระเฉดนี่ล่ะค่ะ เอามาปักหลักแล้วก็ขุดดินลงไปก็ปัก แล้วก็ผูกเชือกโยงใส่กัน เอาแบบบ้านบ้านง่ายง่ายเนาะ บ่ต้องเปลืองงบประมาณ ไปหาซื้อให้มันยุ่งยากเนาะ เราสิปลูกผักกินเอง เราต้องลงทุนแบบน้อยน้อยเนาะ บ่ต้องไปลงทุนหลาย สวนผักตอนเช้าเช้าเนาะ ช่วงเจ็ดโมงกว่า เจ็ดโมงกว่ากว่าเนาะ ไปส่งเด็กน้อยแล้วก็มาอัปเดต ไปส่งเด็กนักเรียนแล้วก็เราก็มาอัปเดตผักให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง อันนี้ก็บักบวบค่ะ กำลังขึ้นค้างเลย ค้างบักบวบก็สิเฮ็ดมัดเชือกหลายแหน่ ย้านเวลามันเป็นหน่วย เดี๋ยวค้างเรามันสิบ่มั่นคงก็ต้องมัดเชือกหลายหลาย <laughs> เอาแบบบ้านบ้านนี่ เฮ็ดง่ายง่ายเนาะ บ่ต้องไปยุ่งยาก ลมตอนเช้าเช้า ลมเย็น แดดอ่อนอ่อน นี่ค่ะ ปลูกบ่หลายนะคะ ปลูกพอได้กินเจ้าของ มาลองเบิ่งเนาะค่ะ ครั้งแรกในการ อั่น ปลูกผัก ปลูกผักกินเอง อันนี้ก็บักแตงกวาค่ะ โอ้ ไม่ใช่ บ่แม่นแตงกวา นี่น่าสิเป็นแตงไทย นี่เราเห็นแล้วหลักฐาน ตัวทำลายผักเรา เดี๋ยวขออนุญาตเอาไปบี้ทางนอก <laughs> เดี๋ยวสิว่าทารุณกรรมสัตว์อีก เบิ่งมันกิน มันกินใบจนอันนี้เนาะ แมงตับเต่านี่มันสุดยอดอีหลีเดะ เขาเอิ้นแมงตับเต่าหรือแมงหยัง ก็แมงตับเต่าแหล้วเนาะ แม่นบ่ <laughs> ชื่นชมในยอดบักบวบ อยากกินยอดบักบวบแล้ว <laughs> เก็บยอดบักบวบไปลวกเด้อบัดนี้ นี่ข้างก็แข็งแรงอยู่เด้อค่ะ ใช้เชือกฟางแบบ แบบไอ้ แบบแข็งแรงแบบทนแหม แบบแข็งอะ ไม่ใช่เชือกฟางอันแบบบางๆเด้อค่ะ เชือกฟางอย่างดี บักแตง บักถั่ว อันนี้ก็ถั่วพู ถั่วพูก็สิเฮ็ดค้างให้หลายหลายแหน่ นี่ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวน่าสิได้กิน อั่น หลังเขาละมั้งนี่ ปลูกก่อนเขาน่าสิได้กินหลังเขาละมั้ง แตงกวา นี่ค่ะ ฝีมือของอีสานใต้ คันคนเคยเฮ็ดแล้วก็สิบ่ตื่นเต้นปานใดเนาะ แต่ว่าคนบ่เคยเฮ็ดแล้วมาเฮ็ดแบบนี้น่ะ มันรู้สึกว่าภูมิใจเดะค่ะ ตื่นเต้นเนาะ ตื่นเต้นแบบ เฮ้ย ฉันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ อิหยังประมาณนี้ อันนี้บ่ได้ลองผิดลองถูกนะ อยากปลูกก็ปลูกเลย ก็เคยเห็น อั่น อีพ่ออีแม่ เห็นแม่ใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นปลูกเนาะ สมัยเราน้อยน้อย ก็เห็นเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ สมัยแต่กี้ ปลูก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 ถิ้มไว้ เพิ่นก็เอาไม้มาเสียบเสียบซ้ายเสียบขวา ปักให้มันเป็นค้างบักถั่วขึ้น แต่กี้น่ะ เราก็เลยเอามาเฮ็ดตามเนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตเพียงส่ำนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยเรื่อยเด้อค่ะ ผู้ใดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจอีสานใต้นำเด้อค่ะ